Shoplikeshare สวัสดีค่ะ โรคฮีทสโตรกกับหน้าร้อน สภาพอากาศในประเทศไทยในช่วงนี้นะคะ ส่งผลกับสุขภาพเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดด ซึ่งแน่นอนว่าสามารถเป็นได้กับทุกเพศทุกวัย แล้วก็มีความเสี่ยงถึงอันตรายกับชีวิตนะคะ อาการของโรคนะคะในเรื่องของโรคฮีทสโตรกเนี่ยคนที่เป็นนะคะจะเกิดจากการที่ร่างกายมีภาวะอุณหภูมิในร่างกายสูงเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส โดยที่อาการเบื้องต้นนะคะก็คือจะมีอาการตัวร้อน หน้ามืดอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็ตาลาย แต่ก็ในระยะถัดมานะคะก็คือจะเกิดจากการที่อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะจะเรียกว่าภาวะฮีทนะคะ แล้วก็เกิดอาการเรียกว่ารูขุมขนมันปิดจนไม่ทำให้เหงื่อเนี่ยสามารถที่จะระบายออกมาได้ ในบางรายที่มีอาการหนักนะคะ ก็จะเกิดอาการชักหรือว่าหมดสติ ระบบไหลเวียนโลหิตไม่สามารถจะทำงานได้เป็นอย่างดี แล้วก็อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตเพราะว่าหัวใจหยุดเต้นได้ค่ะ สัญญาณสำคัญนะคะของโรคที่จะให้เราเนี่ยสามารถมาเช็คอาการตัวเองได้ นั่นก็คือการที่เรานะคะเริ่มรู้สึกว่ามีอุณหภูมิในร่างกายที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหงื่อออกแบบที่ว่าเราเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ หรือบางคนถึงขนาดที่ว่าตัวร้อนขึ้นเรื่อยๆก็จริงแต่ไม่มีอาการเหงื่อออกนะคะ เริ่มมีอาการหายใจติดขัด หายใจเร็ว อ่อนเพลียนะคะ ตาลาย วิงเวียนศีรษะ หรือมีอาการอาเจียนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มนะคะที่มีความเสี่ยงมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้สูงอายุเด็กนะคะ หรือแม้แต่คนที่จะต้องทำงานอยู่ในสภาพที่มีอากาศร้อนจัดตลอดเวลา รวมไปถึงนะคะ คนที่มีภาวะเรียกว่าโรคเรื้อรังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรือว่าโรคหัวใจ อาการต่างๆที่เกิดขึ้นถ้ามันมีนะคะ คุณจะต้องรีบเช็คตัวเอง แล้วก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะการจิบน้ำบ่อยๆนะคะ หรือพยายามอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ให้อากาศเนี่ยได้มีการหมุนเวียน เพื่อแก้ปัญหาอาการที่จะเกิดขึ้นจากการเป็นโรคฮีทสโตรกนั่นเองค่ะ